โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาแจก map นะครับ เป็น map ทำฟาร์มนะครับ ที่สามารถเอาไปไลฟ์สดได้นะครับ ก็มีประมาณ 5 ชนิดนะครับ 5-6 ชนิดนะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่แบบว่า ไม่ได้มีแบบโปรนะครับ ก็มันเพิ่มได้แค่ 5 ช่องนะใช่ไหมทุกคนก็ มันสามารถเพิ่มได้นะทุกคนก็แบบนี้นะผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ มันไม่ใช่ของผมนะผมแค่เอามาแก้นะครับมา เปลี่ยน NPC พวกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับอะไรเล็กน้อยนะทุกคนแล้วก็มาตกแต่งให้นะครับ แล้วก็เอามาแจกนะครับ ก็ลิงก์นะครับก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีลง ท้ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา รีวิวก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคนก็อันนี้เนี่ยเป็นปุ่มแบบว่า ให้มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นพื้นอย่างเงี้ยผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็น ปลูกนะครับ เห็นไหมก็ รอเวลานะครับ พอสมมุติว่ามีคนนะครับส่งไก่มานะครับ ก็พิมพ์ไก่ไปนะครับ นี่เห็นไหมไก่ก็จะกินนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคนมันก็จะมีไก่นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าไก่ไปนะครับ พิมพ์คำว่าไก่นะครับ แล้วก็ มีแพะนะครับ มีแพะนะครับ แพะก็จะกินนะครับ กินแค่ผลเขาเรียกว่าอะไรวะกินแค่แครอทนะครับ ทุกคนก็ไม่กินดินนะครับ แล้วก็จะมีสลามนะครับสลามนะครับสลามนี่ก็จะกินทั้งดินกินหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นแบบนี้เลยนะทุกคนก็ เห็นไหมก็จะกินแบบนี้แล้วนะ ก็กดได้เรื่อยๆเห็นไหมครับ กดได้เรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ส่งรัวๆนะ มันก็จะสุ่มนะครับสุ่มเกิดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมทำให้เป็นพื้นอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกวะ มีเป็นรีเซ็ตนะครับรีเซ็ตเกมนะครับ ก็พิมพ์คำว่ารีเซ็ตนะครับ ก็คือเราจะแพ้เลยนะครับ มันก็จะรีเซ็ตทั้งหมดเลยนะครับ ก็คืออันนี้มันจะรีเซ็ตทั้งหมดเลยนะทุกคน มีกี่อย่างหรอวะ มีไก่ มีแพะ อ๋อ แล้วก็จะมีชาวบ้านอีกคน มีชาวบ้านอีกตัวหนึ่งนะทุกคน นี่ครับเราก็จะหายไปนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือรีเซ็ตนะครับ ผมปรับก่อน เนี่ยครับชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านจะช่วยเราปลูกนะครับ ก็พิมพ์คำว่าชาวบ้านนะครับ พิมพ์ภาษาไทยนะครับคำสั่งมันคือภาษาไทยนะทุกคน นี่ครับ มันก็จะช่วยปลูกนะครับ เห็นไหม ปรับความเร็วได้นะครับ ก็ใครที่แบบอยากจะปรับความเร็วอะไรก็ทักไปในไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะทุกคน ใครที่แบบ สงสัยอะไรยังไงนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ก็ใส่จำนวนได้นะครับ ใส่จำนวน อันนี้ก็จะเป็นแบบข้อความนะครับผมพิมพ์มั่วๆ อันนี้คือชื่อนะครับ อันนี้คือจำนวนนะครับ ผมจะใส่สัก20 ตัวนะครับ มันก็จะสุ่มเกิดเห็นไหม นะครับ ประมาณนี้เลยนะคน คือข้อความกลางจอนี่ผมไม่ได้แก้นะ ที่จริงมันจะเป็นแบบหมีแพนด้าอะไรประมาณนี้นะทุกคน ผมเปลี่ยนไง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก คือมันเพิ่มได้หมดเลยนะครับ มันใส่จำนวนได้หมดเลยนะครับ สมมุติว่าเป็นแพะนะครับ เป็นแพะนะครับ อันนี้ก็จะใส่ข้อความอะไรไปอย่างนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นชื่อนะครับ จริงๆจะเว้นไว้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เว้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ สัก10ตัวนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะอย่างนี้เลยนะทุกคน จริงๆมันมีวิธีนะครับ ทำให้มันซ้อนกันนะครับ ก็มันมีวิธีอยู่นะครับ ก็คือ เพิ่มเลขเพิ่มอะไรนะครับ ก็แบบนี้ผมก็ว่ามันก็ใช้ได้นะทุกคน ก็มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ สำหรับ ของฟรีนะครับ อันนี้นะครับ เอาไปใช้ได้นะครับ ไก่ก็เพิ่มได้นะครับ ไก่ก็เพิ่มได้นะครับ นี่ใส่ชื่อไป คือเว้น2ครั้งนะครับ เนี่ยครับ อันนี้มันจะ บอกว่าไงดีวะ ถ้าเว้นครั้งเดียวอ่ะ มันจะให้เราใส่ข้อความนะครับ เราก็กดไปอีกครั้งหนึ่งครับ มันก็จะมีขึ้นชื่อเราเห็นไหม แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะใส่เป็นจำนวนนะครับ นี่ไก่นะครับ นะครับ มีไก่นะครับ มีไก่แล้วใช่ไหม มีไก่ มีไก่ มีแพะ มีแพะแล้ว มีสไลม์ มีสไลม์ มีชาวบ้าน คือชาวบ้านนี่คือพื้นต้องเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ถึงจะ ปลูกได้นะทุกคนนะ ก็เหมือนทำฟาร์มปกติเลยนะครับในเกมนะครับ นี่ชาวบ้านนะครับ จะช่วยเรานะครับในการปลูกนะทุกคนเห็นไหม นะครับ แล้วก็ รีเซ็ตนะครับ รีเซ็ต พิมพ์คำว่ารีเซ็ตเลยนะครับ มันก็จะรีเซ็ตทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับคนแบบส่งของขวัญมานะครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ คือรีเซ็ตนะครับ แล้วก็จะขึ้น-1ด้วยนะครับ ก็รีเซ็ตนะครับ จะ-1นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ก็คือแพ้ไปนะครับ นี่คือรอหน่อยนะ รอให้ตัวนี้หายนะครับ แล้วเราค่อยสร้างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เรามาดูตอนชนะบ้างนะครับ ตอนชนะนะครับ ตอนชนะก็รอเวลานะครับ รอเวลาให้ครบนะครับ รอนะทุกคน ผมก็รออยู่เหมือนกัน นี่ชนะนะครับ ชนะ ตรง status นะครับ มันก็จะขึ้นชนะ1นะครับ ถ้าเกิดแพ้เรา มันก็จะติดลบนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอ สิ่งที่ปลูกนะมันก็จะเป็นไอเนี่ย ที่ผมหาก่อนนะ อยู่ไหนวะ เนี่ยนะครับ ใช้อันนี้นะครับ ใช้อันนี้ในการปลูกนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มคำสั่งไว้ให้นะทุกคนก็ เดี๋ยวผมเพิ่มแบบปุ่มนะครับรับไว้ให้นะครับ แล้วก็ เอาง่ายๆนะครับ ก็คำสั่งนะครับ ทุกคำสั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มคำสั่งอันนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ แบบว่าพิมพ์นะครับ แล้วก็จะมีของเข้าในตัวนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น command นะครับ กดสวิตช์แล้วก็ได้ของนะครับ แล้วก็ใช้เป็นแบบว่าที่ขุดดินนะครับ แบบปกติเลยนะครับ แล้วก็ใช้เป็น snow นะครับ snow นะครับ อยู่ไหนวะ snowball อะ ผมหาก่อน แม่งนานเลยวะ นี่นะครับ ใช้เป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักหนึ่งแถวนะทุกคน นี่ขุดอย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่แบบไม่อยากกดนะครับ แล้วก็ปลูกไปนะครับ ปลูกอย่างนี้นะครับ นี่ ผมกดดีกว่าว่ะทุกคน กดแม่งเลย ก็ปลูกไปนะครับ ปลูกไป ดีดี แล้วเราก็ใช้เนี่ยครับ snowball นะครับ ปาเข้าไปนะครับ ปาแล้วมันจะโตแล้วเห็นไหม นี่นะครับ จะได้เป็นแครอทนะครับ ปาเข้าไปครับ แล้วเราก็ปลูกให้เต็มเลยนะครับ ให้มันครบทุกช่องนะครับ ถ้าเกิดไม่ครบทุกช่องมันก็จะไม่นับนะทุกคน โอเค ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถทักไปที่ LINE นะครับ ได้นะ ผมก็รอตอบอยู่นะครับ ถ้าเกิดไม่ตอบก็ รอนะครับ ไม่เกิน1ชั่วโมงนะ ผมจะตอบนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ว่างแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปหลายเดือนหลายวันเลยนะครับ ก็ช่วงนั้นไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ติดโปรเจกต์ติดเรียนติดอะไรมากมายเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็รับทำแล้วนะครับ ก็รับโปรโมทนะครับ โปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับ ใครที่แบบว่ามีเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็น เซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะ หรือว่า Minecraft ในมือถือ Bedrock อะไรก็ได้นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ราคาถูกนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ